สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามสิบสี่ น้องบี นางสาววิภาดาสารทอง ร้านกชกรช็อป ส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข สามสิบสี่นะคะ ค่ะนางสาววิภาดาสารทองนะคะอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรน้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัมสัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามสิบห้า นางสาวโชติกาโพชูชาติ ชื่อเล่นน้องฝ้าย ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามสิบห้า นะครับ นางสาวโชติกาโพชูชาติ ชื่อเล่นชื่อน้องฝ้าย อายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ ลูกกาเมคอัพ จังหวัดบุรีรัมย์ ส่งเข้าประกวดนะครับ
เชิญสาวงามท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข สามสิบหก นางสาวโชติรส สถาพันธ์ ชื่อเล่นน้องออย อายุ ยี่สิบ ปี นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามสิบหก นางสาวโชติรส สัทธาพันธ์ อายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแอมค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามสิบแปด นางสาวบุษบาทองเกลี้ยง วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามสิบแปด นะครับ นางสาวบุษบาทองเกลี้ยง ชื่อเล่นชื่อน้องแอม อายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบหก สามสิบหก วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีส่งเข้าประกวดครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องหญิง ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามสิบเก้า นางสาวชลธรริมทอง หนังสือพิมพ์อบตก้าวหน้าส่งเข้าประกวดค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามสิบเก้า นางสาวชลธรริมทอง อายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข สี่สิบ นางสาวภัทรสุดาบุญศรี น้องเกดค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่สิบ นะครับ นางสาวภัทรสุดาบุญศรี ชื่อเล่นชื่อน้องเกด อายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ครับ
สวัสดีค่ะ หมายเลข สี่สิบเอ็ด นางสาวอารยาขันตีสาย น้องอุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่สิบเอ็ด นางสาวอารยาขันติสาย อายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาววิมลวรรณคำแหง น้องกล้วย ผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่สิบสอง ร้านพรพิคเนตส่งเข้าประกวด ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่สิบสอง นะครับ นางสาววิมลวรรณคำแหง ชื่อเล่นชื่อน้องกล้วย อายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบแปด ร้านพรพิคเนตส่งเข้าประกวดครับ
สวัสดีค่ะ หมายเลข สี่สิบสาม น้องอุ้ม นางสาวนิสานาถ ลิมปมาศ อายุ ยี่สิบสอง ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่สิบสาม นางสาวนิสานาถ ลิมปมาศ อายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแบม นางสาวสุภลักษณ์การกล้า ผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่สิบสี่ ขณะนี้กำลังศึกษาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่สิบสี่ นะครับ นางสาวสุภลักษณ์การกล้า น้องแบมนะครับ อายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด อบต.ขี้เหล็กส่งเข้าประกวดนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ประกวดหมายเลข สี่สิบห้า นางสาวสุนันทาชวิจารณ์ ชื่อเล่นชื่อน้องหมิวค่ะ อายุ ยี่สิบ ปี ร้านเสริมสวยนีออนเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่สิบห้า นางสาวสุนันทา อุชุวิจารณ์ อายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่สิบหก นางสาววิมลมณีชายผา ร้านวันดีดีไซน์ส่งเข้าประกวดค่ะ
ผู้ประกวดหมายเลข สี่สิบหก นะครับ นางสาววิมลมณีชายผา ชื่อเล่นชื่อน้องปุ้มปุ้ยนะครับ อายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบสอง วันดีดีไซน์ส่งเข้าประกวดครับ
สวัสดีค่ะ หมายเลข สี่สิบเจ็ด นางสาวเพชรรัตน์ศรีโรจน์ น้องน้ำเพชร สวัสดีค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่สิบเจ็ด ค่ะ นางสาวเพชรรัตน์ศรีโรจน์ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบห้า ยี่สิบหก สามสิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข สี่สิบแปด นางสาวสุวิมลจันทาดี ปอมแปมค่ะ สวนสัตว์อุบลราชธานีเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะ ซึ่งวันนี้แปมเป็นตัวแทนของสวนสัตว์อุบลราชธานี ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของเรานะคะ แปมขอมีส่วนร่วมในการสืบสืบสานประเพณีอันดีงามของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่สิบแปด นะครับ นางสาวสุวิมลจันทาดี ชื่อเล่นชื่อน้องป๋อมแปมนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบเก้า สามสิบหก สวนสัตว์อุบลราชธานีส่งเข้าประกวดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เข้าประกวด หมายเลข สี่สิบเก้า นางสาวนิกรทิพย์จันดารัตน์ร้านวันดี ดีไซน์ เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่สิบเก้า นางสาวนิกรทิพย์จันดารัตน์ อายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเก้า กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบสอง ค่ะ เชิญผู้เข้าประกวดท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข ห้าสิบเอ็ด น้องน้ำฝนชโลธรพงษ์ชีวกุล อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบค่ะ และวันนี้นะคะน้องฝนก็นะคะได้รับเกียรติจากนะคะพี่ก๊อฟร้านผู้กันเงินดีไซน์ ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข ห้าสิบเอ็ด นะครับ นางสาวชโลธรพงษ์ชีวกุล ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำฝน อายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก ร้านผู้การเงินดีไซน์ส่งเข้าประกวดครับ
สวัสดีค่ะ น้องแอมค่ะ สุวนันท์พันประสิทธิ์ ผู้เข้าประกวดหมายเลข ห้าสิบสาม ค่ายนางงามบัวดีไซน์ จังหวัดอุบลราชธานี ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข ห้าสิบสอง นางสาวสุวนันท์พันประสิทธิ์ อายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด ค่ะ เชิญสาวงามท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์ นางสาวหนึ่งชนกพิมพ์พรหมมา หมายเลข ห้าสิบสาม ค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยพยาบาลตำรวจค่ะ ร้าน Royal Nita ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข ห้าสิบสาม นะครับ นางสาวหนึ่งชนกพิมพ์พรหมมา ชื่อเล่นชื่อน้องพิมพ์ อายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบเจ็ด ร้านรอยัลมิต้าส่งเข้าประกวดครับ
เชิญสาวงามท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข ห้าสิบสี่ นางสาวกัญจรัตน์มาสวัสดิ์ น้องมะเหมี่ยว อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข ห้าสิบสี่ นางสาวกัญจรัตน์มาสวัสดิ์ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบแปด สามสิบ ค่ะ
เชิญสาวงามท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิดาตาปัญโยค่ะ เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข ห้าสิบแปด ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าสิบแปดนะครับนางสาวชนิดาตาปัญโยชื่อเล่นชื่อน้องเบียร์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมสัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก ครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข ห้าสิบเก้า นางสาวกนกพรแก้วพิกุล จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ร้านสูตร เอ็ม เอ็ม ส่งเข้าประกวด ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่คือสาวงามท่านสุดท้ายนะคะ สาวงามหมายเลข ห้าสิบเก้า ค่ะ นางสาวกนกพรแก้วพิกุลค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบแปด ค่ะ
ครับนี่คือสาวงามท่านสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับในรอบการรอบคัดเลือกนะครับ
การประกวดสาวงามเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ หลังจากสาวงามคนสุดท้ายได้ลงจากเวทีแล้วจะเป็นโชว์การแสดงจากวงโปงลางนะคะ อีกหนึ่งเพลง แล้วหลังจากนั้นเราจะให้สาวงามทั้งหมดนะคะที่เข้าประกวดในค่ำคืนนี้ได้เดินนะคะ ให้ท่านท่านคณะกรรมการได้พิจารณาให้คะแนนอีกครั้ง